เล็กเล็ก
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
หนังติ๊กหนังติ๊ก
มึงทำอะไร
ยังไงคนมานั่งทำพิธีอยู่เล็กมันนะมันกำลังเรียกวิญญาณในบ่อเล็กไงในบ่อมีวิญญาณบ่วะ เฮ้ย
มึงพี่ชายไง
พี่พายเหรอ น้องท่าน
เฮ้ยมึงหยุด
น้องท่อนเคยมาถ่ายเหรอเคยมาทำพิธีนี้เหรอ
มึงหยุด เออ
กินมึงพอมีวิชาคมสะกดจิตอยู่
หยุด
เล็ก เล็ก โอ้ย ผมโดนมันสะกดจิตโดยการที่ ผมจะเอา มีดมาแทงมันแต่ว่า โดนมันสะกดจิตผมก่อน เฮ้ย ยาย อยู่นี่ อยู่นี่เอ้า เอ้า สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะวันนี้เราสองคนก็ขึ้นมาที่ จุดที่เป็นน้ำตกที่เราเคยพาคนป่ามาที่นี่ทุกคน
ยายถุงดำก็วันนี้
เคยพายายถุงดำมาที่นี่แล้วก็ตอนนี้ยายถุงดำก็ เสียชีวิตที่นี่ซึ่งนานมาแล้วทุกคนนั้นเป็นเดือนแล้วไอ้พี่เรากลับมาเพราะว่า คุณลุงเลี้ยงผีบอกว่ามันมาที่นี่ทุกคนไอ หมอผีพม่าใช่ปะ หมอผีพม่าชุดน้ำตาลผมขาวพี่ มันมาที่นี่นะที่น้ำตกที่นี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงจุดที่เป็นกระต๊อบหรือเปล่า
ใช่
ที่เราเคยสร้างให้กับ คนป่าแล้วก็ยายถุงดำชั่วคราว คุณลุงนี่พี่บอกว่ารู้สึกเหมือนความเป็นเซนส์อะเป็นเซนส์ที่รู้สึกว่ามันมาที่นี่เหมือนมาเอาดวงวิญญาณของยายถุงดำหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะผมก็มาตามที่คุณลุงพี่บอกมาซึ่งเราไม่อยากให้มันทำพิธีกรรมสำเร็จหรือว่าให้มันได้วิญญาณที่แบบว่าไปทำสิ่งไม่ดีอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่
ก็เลยรีบขึ้นมาเลยพี่ตอนเนี้ยฝนตกด้วยพี่ตอนเนี้ยดูดิ ฝนตกเป็นเม็ดๆเลยทุกคนนะ
น้ำแรงมาก
แต่เราต้องไปเพราะว่าเรามาถึงนี่แล้วเราก็กลับกันไม่ได้แล้วทุกคนมีหนังเดินหน้าต่อไปนะไปพี่ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนทีกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ดูคลิปรบกวนพี่อย่ากดข้ามโฆษณาทุกคนนะช่วย support เราอีกหนึ่งช่องทางมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคนนะไปทุกคนพร้อมมาเดินทางไปที่น้ำตกกัน ไปเล็กเดี๋ยวระวังเรื่องนะมึง ตอนนี้ก็พกอาวุธติดมือพร้อมนะ ทั้งมีดทั้งหนังกระติกทั้งพยงพยันทุกคน ทางค่อนข้างจะรกอย่างที่บอกทุกคน ไม่มีใครมานะทางรกมากเฮ้ยอะไรวะเล็ก
รอยมีการ ย่ำขึ้นไปตรงนี้
ไหน
ไม่รู้ว่าย่ำลงมาหรือว่าย่ำขึ้นไป
เฮ้ยแต่หญ้ามันสูงมากนะ
ใช่มีการดูเข้าไปนี้
เหมือนรอยที่มีการ ทำให้หญ้าล้มมีการเดินข้ามไปทุกคนนะไม่รู้ว่ารอยใครเดินไปอาจจะเป็นพวกเดินป่าโจรป่าหรือเปล่าวะเล็ก พี่ครับตอนนี้เราสองคนก็พยายามเดินช่องทางเดิมที่เราเคยมานะ พยายามไม่เปลี่ยนเส้นทางเพราะว่าเราคิดว่าเส้นทางเดิมปลอดภัยกว่า น้ำเยอะมากพี่ แล้วก็ตอนนี้ฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องถ้าเรา ไม่รีบไปนะทุกคนเราจะอาจจะติดฝนได้พี่
กูมันทำพิธีอะตอนนี้ไปขัดขวาง
ใช่ต้องรีบขัดขวางกันนะพิธีมันก่อนพี่ ผมขอถ่ายแบบยาวๆเรียวๆไปเลยทุกคนนะเพราะว่า เรา ไม่รู้จะเจอมันที่ไหนยังไง อ๋อ โหทางลำบากมาก ระวังระวังนะดูหน้าดูหลังนะดูหลังดูหน้านะ นี่ดูเส้นทางนะนี่ก็เป็นทางน้ำไหลลงมาใช่ปะ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะพี่ แต่ที่นี่ใช่ป่ะแต่ที่เป็นต้นพึ่งนี่คือต้นพึ่งใช่ป่ะ
อืม
ต้นนู้นต้นใจ
แต่มันคงไม่น่าเหลือแล้ว
น่าโดนตีไปแล้วทุกคนไม่รู้ว่าเป็นพวกนายพรานหรือว่าชาวบ้านมาตีหรือเปล่า
ไม่มีไม่กินแบบนี้
หมีหรือเปล่าเพราะว่าป่าลึกนี้ก็ไม่รู้ใครจะมาตีนอกจากพวกหมีไปกินนะ เฮ้ยเขาว่าเขาไปพูดถึงพวกสัตว์นี้ ระวังระวังเลยดูทางนะ ส่วนตอนนี้เรามาถึงจุดที่เป็น ที่เรา เคยพาคนป่ามาเล่นน้ำตกที่นี่ทุกคน แล้วก็เคยใช้ชีวิตอยู่ที่ช่วงหนึ่งทุกคน พวกครอบครัวของบาลูทุกคน ครอบครัวนั้นแหละที่เราเคยพามาทุกคน ที่นี่นะ โหทางรกมากพี่บอกเลย ทางโคตรรก ตรงคิดถึง พวกคนป่าที่เคยอยู่นี่ทุกคนนะนี่ ต้นไทรนะพี่ ทุกคนจะบอกว่า ต้นไทรนี้ผมว่าผมชอบมากนะจำได้ว่าที่เคยพาคนป่ามา เขาชอบมากเลยนะ
ตาโหดเลยนะ
ก็ครอบครัวบาลูอะที่เราพามาอะไร
ตกใจถือว่าแตง
ไม่ใช่
ผมมา
หล่อแล้วหล่อแล้ว ทุกคน
สวยนะลมมาแต่คือน่ากลัวนะ
โอเคน่ากลัวไปทุกคน ไปตามหา ไม่รู้ว่าเจอหรือไม่เจอแต่ขอตามหามันก่อนนะ
นะ กระต๊อบที่เราทำไว้
โอเคทุกคนเราเจอ กระต๊อบหรือว่าบ้านหลังเล็กๆที่เราเคยสร้างให้คนป่านะคนนะแต่ฝนตกว่ะ
ตัวใคร
ฝนตกเริ่มแรงแล้วพี่นะ ฝนจะมานะ มาอะไรกันทุกคนที่เป็นจุดที่เราเคยให้คนป่าอยู่ ยายถุงดำมาเคยอยู่ในช่วงหนึ่งคนนั้นแต่ว่าอยู่ได้ไม่นาน
ไม่มี
อุ๊ย ว้าว
ไม่เบา
ตอนนี้มันถึงจุดที่ มาถึงจุดที่คิดว่าลุงพี่บอกมานะพิกัดที่ลุงพี่บอกมาไม่รู้ว่าจะใช่หรือชัวร์หรือไม่ชัวร์
เออ
ขอหาดูก่อน
แต่ทุกคนที่ลุงพี่บอกอ่ะมันเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะ
ใช่ไหม
ตรงหมดเลยนะที่ลุงพี่บอก
โอเค ก่อนใช้มีดไหว้ก่อนนะเล็ก ถ้าตอนนี้เราไม่เจอทุกคนนะกระต๊อบที่ เคยสร้างให้ลุง ให้พวกคนป่าเฮ้ยเด็ก กูเจอร่องรอยปะ ร่องรอยเท้าเลย
มีการก่อไฟด้วยเห็นปะ
ใช่ปะ คนใช่มีการร่องรอยการตั้งแคมป์
นายพรานบ้านมีถุงขนมได้พวกนายพรานหรือเปล่า
มีพวกถุงขนมมาม่าต่างๆแล้วก็มีร่องรอยการเดินย่ำเท้าเหมือนจะไม่นานเลยนะ
ได้กินดำมานี่ปะ
ไม่น่าที่นี่นะน่าเป็นทุกอย่างยังไม่เคยมานี่ ใช่เหรอเคยมาเหรอ
กูเดินอยู่มา
อ๋อทุกคนใช่ใช่จำได้ทุกคนผมก็ไม่ค่อยจะจำได้เพราะมันนานมาก เด็กลิ้นดำเคยมาทางนี้ใช่ป่ะ
แล้วเจอนู่นเจอข้างล่าง
แล้วจากข้างล่างไปเล่นข้างล่างแต่ตรงนี้คือ
ใช่
เขาเล่นข้างบน
ใช่
อ๋อทุกคน
เป็นบ้านไง
ใช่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 แต่ว่าเขาไม่ได้มาพักนี้นะเขาแค่มาเที่ยวก็กลับเหมือนมาเล่นน้ำอ่ะ
ใช่ ผมไม่บอกที่อยู่เหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ฝนตกไปอะ
จะรอดไปในเราอะ อาวุธพร้อมยัง จะบอกว่าฝนตกแล้วทุกคนแล้วก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะ ขาวมาเลยทุกคนฝนนะ น้ำแรงขึ้นเยอะเลยทุกคนจากที่เคยพาคนป่ามาเมื่อก่อน ระดับน้ำมันต่างกันเลยนะ
โอ้น้ำเยอะมากเลย
เออที่คนมาเจอตัวประหลาดที่นี่เลย
ใช่อ๋อในคลิปนะ
เออที่กูมาเจอตัวประหลาดที่เนี้ยแล้วก็มันอะ
ที่หมดแล้วมั้ง
<laughs> เหมือนกับ มาหาพวก สัตว์น้ำกินอะ พวกปลา
โอ้ยน้ำเยอะเลยอะ
ตอนนี้ไม่รู้มันรอพวกกูหรือเปล่าเลยเพราะว่ากูเคยบอกว่าจะพาไปหา พาไปแก้เหมือนแบบไปแก้คำสาปให้มันแต่มันน่าจะรอกูไม่มีเวลาไปพวกกูก็ไปไม่ได้นะอันตราย คนคิดว่าตัวประหลาดรออุ้ยน้ำแรงมากเลย
สวยมากเลย
พี่น้ำเยอะมากเลย
อืม ตรงเนี้ย
ข้างล่างนี้เป็นเกาะจะหายแล้วด้วยข้างล่างอะ
เราเคยมาตั้งแคมป์ให้พี่ได้ดู
เกาะจะหายแล้ว ใช่ เกาะกลางมันจะหายแล้วเพราะว่าน้ำเริ่มเยอะ ถ้าน้ำเยอะกว่านี้เกาะไม่เหลือแน่
กลางคืน นอนไม่ได้นะ มันรอทั้งคืนเลย วิ่งรอบเต็นท์เลย
ไปทุกคนเราไปดู ตามหาไอ้หมอผีกันก่อน เฮ้ย เล็ก เล็ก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 
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
หนังติ๊กหนังติ๊ก
มึงทำอะไร
นี่ไงคนมานั่งทำพิธีอยู่เล็กมันนะมันกำลังเรียกวิญญาณในบ่อเล็กไงในบ่อมีวิญญาณบ่วะ เฮ้ย
มีพี่ชายไง
พี่พายเหรอ น้องสอน
เฮ้ยมึงหยุด
น้องสอนเคยมาถ่ายเหรอเค
มึงหยุด
ยมาทำพิธีนี้เหรอ
เออ
น้องสอนเคยมานะเห็นมาถ่ายครั้งนึงน้องสอนนะ เป็นบ่อพี่พายทุกคน
มึงหยุด
ยิงแม่งเลย
มึงทำอะไร
เฮ้ยทำแล้วทุกคน ทำมือแล้วทุกคนเจอปะ เฮ้ย
มึงทำอะไรมึงทำอะไรอยู่เนี่ย เนี่ย
ระวังระวังลื่นระวังลื่นระวังระวังลื่นเล็ก ทุกคน เจอนะทุกคนนะเจอนะมันอยู่นี่ทุกคน มันอยู่ตรงหน้าบ่อนะไม่รู้เป็นบ่อผีพายหรือเปล่าที่เล็กบอกทุกคน
เฮ้ยมึงทำอะไร
เฮ้ย เชี่ยไม่ถึง เดี๋ยวไปทำพิธีแล้วต้องขัดขวางขัดขวาง คำได้ป่ะคำได้ป่ะ ระวังลื่นระวังลื่น เล็กกว่าระยะห่างดีกว่าเล็กนั่งติ๊กดีกว่า นั่งติ๊กดีกว่า เขาใกล้เดี๋ยวมันจะสะกดจิตมึง เดี๋ยวมันสะกดจิตมึงเพราะมันมีวิชาคมสะกดจิตอยู่ ระวังระวังระวัง ระวังมันสะกดจิตมึงนะมึง เฮ้ยเล็กเล็กระวังเล็ก เล็ก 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 โอ้ยทุกคน เฮ้ย เล็กครับเล็กครับ เล็ก โอ้ยทุกคนเล็กโดนแล้วเล็กโดนเล็กโดนแล้วเล็ก กูบอกแล้วระวังระวังอย่าไปคนเดียว เล็ก เฮ้ย เฉย คนเล็กพลาดทุกคนเล็กพลาดเล็กพลาดแล้ว เล็ก เฮ้ยหยุด เฮ้ย มันไม่หยุดยังไง หยุดสัตว์ไอ้ เล็ก เล็กหยุดเล็ก เดี๋ยวต้องตามไปเดี๋ยวต้องตามไป ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เล็ก ไปมึงลงวันลงไป เฮ้ย เฮ้ยเล็ก บอกอย่าเพิ่งตามไป เฮ้ย เฮ้ย เลย
ไอ้เหี้ยอะไรมันโคตรเยอะเลย
เฮ้ย
เอาตัวกู
แม่งเลย แม่งเลย
เอาตัวกู
แม่งเลย เฮ้ย เรื่องแรงมันเยอะวะ เล็ก เล็ก โอ้ยกูจะกดจีบกู
เออ เออเออเออ เออ แทงมัน แทงไม่เข้าเหรอ
มือกูแข็ง
อ่า เออเออ เออ
มึงตกไปเลยอีกสักเลยตกเลย ตกเลยมึง เฮ้ย โอ้ยมันตีมันตีมันตี เฮ้ยกล้องไปไหนวะกล้องไปไหนวะ กล้องไปไหน
กล้องไงกล้องอ่ะ
กล้องไง
เดี๋ยวเพิ่งเอากล้องจัดการมันก่อน
โอ้โอ้ย
มีดพี่ไหนมีด มีมามีเออ เออ
เฮ้ยตามมาก่อนนะ
เออ
หากล้องหากล้อง
กล้องไหนกล้องอ่ะ
หากล้องด้วย เอามีดมา มีดมาหากล้องหากล้อง
โอ้ พี่ ตอนนี้ยายกับ ยาย อยู่ไหน พี่ ตอนนี้ยายกับ ไอ้มันเหลือมาไปอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ไหน ผมโดนมันสะกดจิตโดยการที่ ผมจะเอา มีดมาแทงมันแต่ว่า โดนมันสะกดจิตผมก่อน เฮ้ยยายเฮ้ย ยาย อยู่นี่ อยู่นี่เอ้า เอ้าเอ้ารอหินทุบกู เอ้าโอ้โอ้อย่า อย่า อย่า อ้าเอ้า
โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
แล้วลงไปในน้ำเล็ก
อยู่ไหน โอ้ โอ้
ลงไปในน้ำเหรอ
หายไปแล้ว
มีเสียงกระโดดน้ำเมื่อกี้ กูมาถึงมันกระโดดน้ำไปแล้ว
อยู่ไหน ออกมา
ทุกคนเล่นเยอะกว่าเล็ก ผมว่ามันทำพิธีกรรมสำเร็จวะ
ไม่รู้ มึงตามมันไปมึงไม่ใช่เหรอ
กูตามพวกนู้นเนี่ยทางนู้น
มันโผล่มาข้างหลังกูเนี่ย
โอ้โหกูบอกมึงตามไปเมื่อกี้บอกตามไป
ไม่มีแรงลุกกันเนี่ย
มาตามมาตามมาต้องตามมาเพราะเขาอยู่คนเดียวเพื่อไม่ได้เลย เนี่ยตามไปไงเห็นไหมผมเล่นทีเพอร์ไง ผมบอกให้เขาแยกกันแยกกันเพื่อไม่ให้เข้ามา เยี่ยมคนเหนียววะ
ออกมา ออกมา
โอ้ย เขาเหนียววะอย่างนี้เหรอ
ฮะ หัวมันมุดน้ำไปแล้วอ่ะ มา ตรงนี้ไม่ใช่หรอก ตรงนี้มันเป็นน้ำตื้น
พี่ครับ ผมโดนมันเล่นงานมันเข้ามาข้างหลัง เอาหินมาทุบหลังผม มันหลอกให้ใหญ่วิ่งตามมันไปแล้วมันก็โผล่มาข้างหลังผม ไม่รู้มันใช้วิชาบางกายหรือเปล่า มา เอาหินมาทุบหลังผม ผมไหวตัวทันรีบปัดออก โอ้ หมดแรง มันเล่นวิชา เมื่อเราอ่อนเพลีย สู้อะไรไม่ได้ทุกคน
เฮ้ยพลาดอยู่เว้ย ไปดูเว้ยเว้ยไปดูมา ฟังระวังดูหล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 ังเฮ้ย
นี่อยู่ได้กันนะ อ่ะมาของนี้ เลย พกไว้ เคี้ยวอ่ะเคี้ยวหมูป่า อ่ะพกไว้
เฮ้ย หายแล้วของดีด้วย
งานเข้า โอ้ให้เร็วเกินว่ะ
เฮ้ย
จมเหรอ
ตรงนี้วะ
จมเหรอ
มันก็น้ำก็ตรงนี้ก็ไม่รู้ลึกแค่ไหนเนี่ยว่าลึกอยู่นะเนี่ย
ระวังจม
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูอันนี้กูดูให้กูเที่ยวกัน เฮ้ยแสดงว่าวนมามองไม่เห็นเลย
อยู่ไหน
งานเข้าไม่สวยซ้ำซ้อนเลยว่ะ
เขี้ยวหมูป่าตกพี่เขี้ยวหมูป่าตกไปตอนหน้าตาเมื่อกี้เลย แล้วก็จมเลยนะ ไอ้
กูให้มันปกติ เหมือนมีอะไร
มันมีอะไรสักอย่างเพื่อมาให้เราได้เขี้ยวหมูป่า
ปัดตกว่ะ ปัดตกว่ะเมื่อกี้กูให้แบบว่าปกตินะ
ในแค่ตะกรุดอันเดียวทุกคนนะ
หาของยิงตกด้วย
นี่งานเข้า โอ้
พระเจ้า
พยันอยู่ ขอไปหา โอ้ยันผมต่อให้มาไงประเด็นคือ มันจมหายไปให้มันจะลอยนะ เสียงหัวเราะมันลั่นป่าเลยพี่ ออกมา ที่ไหนวะ
ยังไงดีวะ ไม่ลอยกูจมไปเลย ลงไปไม่รู้ว่าโดนเล่นที่เผลอในน้ำหรือเปล่า
มันอยู่ในน้ำนี่หรือเปล่าเนี่ย ออกมาอยู่ไหน เสียท่ามันทุกคนนะ ผมใจร้อนไปหน่อยผมรีบไงผมแบบ
อย่างน้อยอย่าเพิ่งรีบไปนะกูบอกมึงกดจิตมึง กูบอกให้มึงเอาของก่อนนะของติดตัวไว้ก่อนนะมึง
รีบไงแบบว่ากลัวมันจะหนีไง
บอกเอาของติดตัวให้ไปเออดูตัวเปล่านะเรียบร้อยดิ เนี่ยกูทำติดตัวกูมันไม่สามารถควบคุมจิตใจกูได้นะ เดีย ตามหามันไหม
ตามดิ ไป มันอยู่ในแวกนี้แหละ
ตามอยู่
ระวัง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 ลื่นลื่นลื่น
ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากเลยนี่ไปคือจบนะ
ทุกคนครับมันจะบอกว่ามีชาวบ้านเคยมานี่แล้วตกไป
สาหัส
ไหลลงไปเรียบร้อยครับทุกคนขาหักแล้วก็หัวแตกแต่ยังไม่ตายรอดปาฏิหาริย์มากทุกคน ลื่นนี่ไปเลยตกไปข้างล่างนู่นนะทุกคน มันลื่นมาก
เดี๋ยว
ๆอะไร ตามมาดิ
จะตามไป
ฮะ
มึง
ไม่ตามมา
ตามไปก็โดนดิ
โอ้
ไปละ นู่นตรง
งอกมา จริงงอกมามึงออกมา
อย่าตามเลย ถ้ากูตามกูเสร็จไปแน่เป็นกับดักเจ้ากู
โอ้พี่แล้วฝนก็ตกปล่อยๆทุกคนนะ
เป็นกับดัก ไม่รู้เป็นป่าที่เดินแล้วหลงหรือเปล่า
กลับไปกินยานะตอนนี้
เราไม่เคยไปตรงนั้นนะ อย่าไปเด็ดขาดนะตรงนั้นนะบอกเลย
ทุกคนมันวิ่งเข้าไปอย่างนี้แล้ว มันก้าวมาแล้วผมก็มีของติดตัวไปนะทุกคนนะ
อย่าเลยอย่าเสี่ยง
ไปตลอด
เข้าไปพวกกูไม่รอดกลับมาแน่บอกเลย
แม่งเอ้ย
ทุกคนเอางี้ ผมไม่รู้ว่ามันทำพิธีกรรมสำเร็จหรือยัง แต่เราทำได้อย่างเดียวหรือเปล่าทำเป็นไง
อะไร
ต้องพยายามตามมันแบบจนกว่ามันจะไม่ใช่ที่เนี้ย จะตามไปล่องรอยที่มันเคยไป
ให้รู้เรื่องผีคอยสื่อว่ามันอยู่ไหน
คิดว่ามันอยู่ไหนบ่อทรายหนึ่งที่ มันต้องกลับไปทำพิธีกรรมแน่
เออนี่เรือบ่อทราย
นั่นแหละ
มันวนมาทุกที่ที่มี คน
จุดที่ไอ้สมิงแก่เคยมา
ใช่เหมือนกับว่ามันรู้กันนะ
งั้นเราต้องคอยไปตามจุดที่มันคิดว่าจะไปอ่ะ
มันสัมผัสได้อะ
เดี๋ยวบ่อทรายอยู่ต่อไปน้องไปแน่ทุกคนนะผมคิดว่าบ่อทรายก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับมันนะการเรียกวิญญาณเพราะเราเคยเอาสมิงแก่เผาที่นั่นใช่ไหมเล็ก
ไม่ไหวแน่ ใช่
เคยเผา สมิงแก่ที่บ่อทรายทุกคนนะไม่รู้ว่ามันจะกลับไปทำพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า มันอาจจะเดินตามไอ้สมิงแก่หรือว่าอาจารย์มาหรือเปล่าอาจารย์สมิงอะ โอเค ผมว่าเราควรจะ เปลี่ยนจุดคือ ไปบ่อทรายแล้วตอนนี้กลับก่อน
ใช่
ฝนตกนี้ถ้าเราเข้าไปตามมันอีกคิดว่าเราอาจจะไม่รอดกลับมาง่ายๆทุกคน โอเคไปละ
ไป
เดินกลับไปกลับดูขากลับเลยเพราะมันดักพวกกูอยู่
ไป
ไป